I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกและคูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่อ้อยนะครับ ก็จะมาสอนเล่นอ้อยใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ การฟาร์ม การเดินเกมต่างๆของอ้อยนะครับผม อันดับแรกเนี่ยเราก็จะตีให้ passive เนี่ยหายไปสองเลยครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งในการเก็บ passive ขึ้นมานะครับ stack สีม่วงก็อยู่อันที่สองแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราฟาร์มไวมากๆนะครับ น่าจะจบ creep อ่า buff ฟ้าเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด วินะครับ โอ้โห หก วิเองนะครับ ผมก็เคลียร์ buff ฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะฟาร์มไวมากๆ เราจะไปแท็กกลางทันนะครับผม หรือแบบข้างบนมีบวกแบบนี้เราอาจจะไปได้นะครับผม แต่ว่าผมจะไม่ไปนะ เพราะว่าผมจะรีบฟาร์มนะครับ ไม่อยากเสีย timing เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าไปเนี่ยจะฆ่าได้หรือเปล่านะครับ แล้วเขามีลอเรียลขึ้นมาซ้อนด้วยเนาะ โอเค ตรงนี้เรากลับไปกลางเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ผมไปแท็ก creep เลนกลางเนาะ ลอเรียลเหมือนจะไม่มานะครับผมไม่เป็นไรนะครับ ก็แท็กไปเลยนะครับ โอเค ก็ฟาร์มต่อนะครับผม หรือจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะฟาร์มแบบ อย่างเช่นเราอาจจะฟาร์ม blue เสร็จเราขึ้นไป invade red เลยก็ได้นะครับผม แต่เมื่อกี้เนี่ยคือลอเรียลเนี่ยเขาเดินบนนะครับ มันก็เวทค่อนข้างยากนะครับผม อ้อยเนี่ยมันสามารถออกไปเล่นได้ตั้งแต่เลเวลสองเลยนะครับ แต่ก็ต้องดูจังหวะเกมนะครับผม ไม่ใช่แบบออกไปสองแล้วถ้าเกิดเราข้ามไม่ได้เนี่ยก็จะ fail มากๆนะครับผมจะเสียเวลาฟาร์มนะครับ ในเกมนี้ผมก็เลยเลือกที่จะแบบฟาร์มให้เลเวลสี่ก่อนนะครับ โหนเช็คดูนะครับผม ไม่เช็คธรรมดาครับแล้วก็ใส่สุดเลยครับผม คือรอเลี้ยวหนีเราไม่พ้นนะครับดูดิ เนี่ยอ้อยมันมี buff แดงนี่มันค่อนข้างโหดมากๆนะครับลองเล่นอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแล้ว ulti ออกมาครับ ก็ทุกครั้งที่เข้าไปเล่นเนี่ยควรจะมี ulti นะ ไม่งั้นก็ไม่ควรเล่นแบบเมื่อกี้นี้นะครับผม มาช่วยเพื่อนครับโอเคไม่ต้องถึงมือเรานะครับผม เพื่อน solo queue ไปได้นะครับตรงนี้ก็จัดการมังกรต่อเลยนะครับผม เราก็ตีคนเดียวเหงาๆนะครับไม่มีคนเดินมาช่วยเลยนะครับโอเคแต่อย่างดีที่ซาต้ายังเดินกลับมาช่วยเรานะครับผม การที่ช่วยป่าเอา object ก่อนเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ป่าเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ไวขึ้นนะครับแล้ว creep เลนกลางเนี่ยเราก็กลับมาเคลียร์ทันนะครับผม ผมจะยังไม่ยุ่งกับลอเรียวนะครับเพราะว่าผมไม่มี ulti นะครับผม ถ้าเกิดเราเข้าพลาดนะครับแล้วลอเรียวมันลำเราตายแล้วนี่ก็คือเสียเหมือนกันนะครับ ก็ดูการที่เข้าเนี่ยผมจะมี ulti เสมอนะครับผมเอาจริงผมก็ไม่ได้เล่นอ้อยช่ำมากนะครับผมเพิ่งก็แบบ พอเล่นได้อะแต่เล่นไม่เก่ง นะครับผมก็เลยแบบ อาจะเข้าทีเนี่ยก็จะมี ulti ก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับหรือต้องดูในจังหวะที่ชัวร์จริงๆอ่ะผมอาจจะเข้าแบบไม่ต้องใช้ ulti นะครับผมก็ต้องดูอีกทีนะ ดูเป็นจังหวะจังหวะเล่นไปนะครับตรงนี้เราก็ควรจะมาช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่าเขาได้เข้ามาแล้วนะครับผม ใส่สุดไปเลยครับเรามีอาญาขี่หัวอยู่นะครับก็เลยไม่ได้กลัวอะไรมากมายเลยครับแล้วตามต่อเนื่องไปที่ไวโอเลตครับจะรอดยังไงเสีย flick นะครับเรา ulti ตามนะครับผมเมื่อกี้นี้ก็เป็นการ ulti กลับหลังนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดีดไปข้างหน้านะครับผมก็จะตามได้นะครับปกติแล้วเนี่ย อ้อยมัน ulti เสร็จแล้วมันจะถอยตัวเองกลับหลังนะครับเราก็เลยแบบใช้ อ่าเบี่ยงไปอีกทิศทางหนึ่งนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลับหลังไปหาไวโอแล้วก็ไปไล่ฟันไวโอต่อนะครับผมอันนี้ก็เป็น mechanic ulti นะครับ skill หนึ่งของอ้อยนะครับผมข่วนธรรมดาเนี่ยแบบไม่ใช้สลิงเนี่ยข่วนไปเนี่ย เราจะได้ดูดเลือดด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใช้สลิงเนี่ยเราจะได้อ่าได้โล่นะครับผม แล้วก็จะติด mini stun ด้วยนะครับ ไม่สิมันเป็นการ knock up ซะมากกว่านะครับผม ผมเล่นไวโอได้เนี่ยโอเคเราโหนเข้าไปเลยครับปรับเข้าไปตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับไม่ต้องใช้ ulti เลยนะครับผม ลุมสามครับตรงนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเลือกเอา Dark Slayer นะครับผมจะรีบเดินขึ้นไปนะครับโอ้แต่เหมือนว่า โดนฉี่ผลักอัดกำแพงครับแล้วก็ล้มไปเลยครับตรงนี้ อันเลนเหมือนจะใส่สุดนะครับ ผมมาครับผมเขาขี่หัวผมครับ ไม่ต้องใช้ ulti ครับตรงนี้เอ้า โอเคต้องใช้ ulti ละ โอเค ได้อยู่ครับยังดีที่เราไม่เสียใครไปนะครับผม คือเมื่อกี้เนี่ยผมกะจะโหน skill สองอะชนเขานะครับพอชนเขาเนี่ยมันก็จะติดนะครับแต่เหมือนเมื่อกี้นี้ตัวเขาเนี่ยอ่าขยับเลยลงมานะครับมันก็เลยไม่ชนนะครับผม อืมก็พลาดนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็กลับมาแก้ได้นะครับแล้วเพื่อนเนี่ยก็ไม่มีใครตายนะครับ มันก็มีพลาดกันได้เนาะ <laughs> เราก็ไม่ได้แบบเซียนอ้อยขนาดนั้นนะครับผม และเกมนี้เนี่ยคือเรามีอาญาด้วยนะก็อ้อยนี่ก็จะยิ่งแบบโหดไปใหญ่เลยนะครับผมอ้อยเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยครับเจอคนเล่นช่ำๆนี่บอกเลยว่า รับมือยากนะครับผมเขาแบบจะคำนวณ damage มาอย่างเป๊ะนะครับเข้ามาในฆ่าเราได้แน่นอนนะครับช็อตนี้เราเข้าไปเลยครับผม knock up ไปหนึ่งทีครับแล้วไวโอเหมือนโดนกระสุนลาวิวครับและตามต่อครับผมตรงนี้ ulti ปิดงานไปครับจริงๆไม่ต้องใช้ ulti ก็ปิดได้นะแต่ว่าเราชัวร์ครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะได้ป้อมล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ลาวิวตีไปนะครับผมส่วนเราเนี่ยไปจัดการกับคนที่จะเดินมานะครับผมไป ดักแคมป์ดูนะครับเผื่อจะมีใครเดินหลงมาที่จะกันป้อมล่างนะครับโอเคเจอเลนนะครับ ยาฮูมาแล้วชิว จะไปไหนพี่ลอเลี้ยว มาดีนายซัดกันในมังกรเลยครับไม่ถอยครับผม damage เราแบบเหลือๆเลยนะ โอเคได้ได้มังกรแล้วครับแล้วต่อเนื่องไปที่การช่วยเพื่อนครับผมตรงนี้ตามต่อไปที่โอ้โหไวโอเลต flicker ครับโอเค คงจะต้องถอยก่อนนะครับผม ถ้าเกิดไวโอเลตไม่ flicker นี่ผมว่าน่าจะไม่รอดนะครับ เราดักได้อยู่นะ เอ๊ะเห็นเหรอหรือว่ายังไง เพื่อนเรามาพอดีครับเราก็เลยใส่ครับผมเพน นิดเดียวครับได้ไหม โอเคได้อยู่ครับตรงนี้ อ่าตอนนี้สกอร์เลยเนี่ยก็แปดหนึ่งห้านะครับเรียกว่า เดินเกมเดือดๆเลยนะเกมนี้ เดี๋ยวเราต้องเล่นกันต่อนะครับเราจะไม่ผ่อนเกมนะครับผมอ้าวไม่ตายเหรอเนี่ย <laughs> คือการคำนวณ damage ของผมนี่มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับคงต้องเล่นบ่อยๆนะ ช่วงนี้ผมก็อยากจะกลับมาฝึกป่านะครับผมเพราะว่า ผมก็จะฝึกป่าไว้บ้างนะควรจะเล่นแบบ mage ป่าสองตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมให้แบบถนัดถนัดนะ น่าจะสู้ในวงได้อยู่นะครับเพราะว่าเรามีอาญานะครับก็ไล่ตบไปเรื่อยๆครับ ไล่ตบไล่ตีไปครับ โอเคเกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่แบบผมยังมี ulti ไว้ออกอยู่ไงก็ เลยไหวนะครับแต่จริงๆก็ ไม่ควรจะไล่ตบแบบนั้นนะถ้าเกิดแบบในในกรณีที่เกมตามนะครับหรือว่าเกมสูสีนะครับแต่เนี้ยเกมมันนำไงผมก็เลยแบบกล้าเล่นแบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดในสถานการณ์จริงๆที่แบบเกมสูสีไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้นะครับผม มันจะโดนล้อเลี้ยวเนี่ยคือลำในวงเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับ มันก็จะมีคำพูดนี้ครับเกมนำทำอะไรก็ได้นะครับผมเหมือนอย่างเมื่อกี้นี่นะเกมนำเราก็ทำอะไรก็ได้นะครับ คือเงินมันนำนะครับผม เดี๋ยวเอามังกรเลยนะครับเพื่อเพิ่ม damage นะครับผม จะได้แบบ combo แรงๆหน่อยสะใจสะใจหน่อยนะครับ อ้อยก็เป็นหนึ่งตัวที่ตี object เนี่ยไม่ได้ช้านะครับผมเพราะว่าด้วย damage ที่มันค่อนข้างรุนแรงเนาะ แต่ตอนนี้คือไม่ดีละ ผมต้องตีออกมาครับแล้ววนกลับไปใหม่ ซัดเพนไปก่อนเลยครับผม สลิงดีๆครับ เอาตรงนี้ครับผมเฮเลนไปก่อนครับตัวฮิว เอาแล้วไวโอเดินเข้ามาตรงนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะพี่ไวโอคุงไปครับผม triple kill รอ skill สองครับตรงนี้ โอเค skill สองมาแล้วครับโอ้แต่โหนไม่ข้ามนะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนเอาให้ครับ อันเลนเลือดโลโลเลยครับผมตรงนี้ เรามาอยู่เพื่อน เอาตีกับหลังเดี๋ยวตบเข้าไปตรงนี้ครับผม อืมเสียดายนะถ้าเกิดได้ ได้ลอเลี้ยวเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็น mega kill นะเวลามันจะต่อกันนะครับถ้าเกิดเราฆ่าลอเลี้ยวได้เนี่ยมันจะมีเวลาให้เล่นประมาณยี่สิบกว่าวินะเออถ้าในยี่สิบกว่าวิเนี่ยถ้าเรายังฆ่าได้อยู่เนี่ย เราก็จะได้ mega kill นะครับแต่ว่า เพื่อนเราเอาให้ไปนะครับผม <laughs> แล้วผมโหนไม่ข้ามด้วยนะ ตรงนี้มาแบบสองสลิงเท่ๆครับผม โอเคถึงนะถึงตัวพอดีนะครับเมื่อกี้ที่ผมกล้าเล่นเนี่ยเพราะว่า เพนเนี่ยมันโดน ulti ของลาวพิวนะครับผม ส่วนเทคนิคการโหนสองสลิงเนี่ยผมว่าควรจะไปฝึกเอานะครับผมก็ไม่ช่ำนะเมื่อกี้นี้ก็ลองทำดูนะครับมันก็เลยทำได้นะครับ โอเคออกมาก่อนนะครับ โหนสองสลิงเนี่ยก็คือเรากด skill สองในกลางอากาศได้เลยนะครับมันก็จะโหนต่อเนื่องไปนะครับผมตรงนี้ เอาหยานไม่ใช่ดิเอาหยานเอาอะไรอะ เอาอันเลนก่อนเลยครับผม และตามสุดดิครับผมเน้นสุดไม่เน้นส่งครับผมช็อตนี้กลายเป็นช็อตโยนไปนะครับผมแต่ได้มาสามคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเอา dark ครับแล้วก็จบเกมให้ได้ครับเพราะว่าตอนนี้คือ เอ้ย เพิ่งผ่านไปสิบนาทีเองเหรอนึกว่าเล่นมานานแล้วเนี่ยเพราะว่าแบบผมจะเวลสิบห้าแล้วนะครับแสดงว่าเกมนี้คือ snowball จัดๆเลยนะครับผมเลเวลดีดมากเลยนะครับ ลาวิลยิง ulti ไปช่วยเพื่อนตรงนู้นนะครับผมตรงนู้นก็ซัดกันอยู่นะครับ เป็นอาญากับฉี่ครับผมขี่หัวเล่นกันอยู่ครับตรงนี้อันเลนอยู่ที่เลนบนครับผม เราตามฮะไปไหนล่ะโอ้โหมีจูครับมันอยู่ที่เดิมมาดิทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับออกมาจากวงครับผม ไม่งั้นเนี่ย อันเลนจะทำ damage แรงขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ออกมาจากวงนะครับยิ่งรวมอยู่ในวงสามคนเนี่ย อ่า skill damage ของอันเลนเนี่ยจะยิ่งมากขึ้นแล้วก็อันเลนเนี่ยจะได้เกาะมากขึ้นด้วยนะครับแต่เลนล่างเพื่อเราเนี่ยคือเมื่อกี้นี้ฉี่เนี่ยน่าจะเก็บไปสองเลยนะครับผม เอาจัดนะครับฉี่คนนี้ จะบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยก็เป็นแก๊งสมาชิกของช่องเราเองนะครับผมก็เล่นกันดีทุกคนนะครับ ดักครับผมเผื่อมีใครผ่านเข้ามานะครับตรงนี้มีคนผ่านไปแล้วครับ แล้วก็มีกระสุนผ่านไปด้วยนะครับผม หวัดดีโอเคเอาบนก็ได้นะครับผมนึกว่าแบบ เราเรียกจะเดินขึ้นบนมานะครับ ตอนนี้อ้อยเนี่ยไม่ได้อยู่อาอาญาเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับผมก็ต้อง เล่นระวังนิดนึงนะครับ เก็บ stack ลงไปครับผมใช้ skill หนึ่งในการเก็บ stack ของ passive นะครับ creep ตรงกลางเข้านะครับผมตรงนี้แต่ว่าไม่มีคนตีนะครับ เราเอาบูก่อนแล้วกันนะครับผม จริงๆคือบูเนี่ยเรา <laughs> ให้คนอื่นไปได้นะ เพราะว่า ลด cooldown เราเนี่ยคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่มันไม่มีคนเอานะ ก็เลยแบบเอาเองเลยแล้วกันนะครับ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปครับผม แล้วก็ฟาร์มเงินเนี่ยเอาเกาะเกิดด้วยนะครับ ก็ใกล้จะได้แล้ว โอเค เรา เราเอามังกรก็ได้ครับ เพราะว่าเราได้ dark มาแล้วเรายัง จบไม่ได้เนาะ ก็ object มังกรขึ้นก็เอาครับ ค่อยๆเล่นไปครับ เราไม่จำเป็นต้องเร่งจังหวะเกมเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ย เราคุมเกมอยู่ครับ เราเล่นในจังหวะที่มันแบบ อ่า มันไม่เสี่ยงนะครับผม ถ้าเกิดมันเสี่ยงโดน shutdown มาเนี่ย ก็มีโอกาส อ่า เกมเนี่ยไปเป็นของฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม เขาอาจจะเอาเกมคืนได้นะครับ ตรงนี้ก็อย่าประมาทนะครับ เกม อาร์ วี ตอนนี้คือแพ้กันได้แต่ fight เดียวได้เลยนะ แต่ตอนนี้อันเลนหลุดเดี่ยวโรนโดขึ้นมาข้างบนครับตรงนี้ แล้วก็ไม่รอดครับผม ซาต้าบินเข้าไปครับ แล้วโดนฉีต่อยเข้าไป ชี้บนเข้าด้วยนะครับ อ่า อย่างนี้แล้ว แล้วเขาตายหนึ่งนะครับ ผมอาจจะเล่นให้เพื่อนก่อนนะครับ แบบเข้าไปโหนให้เพื่อนก่อนอะไรเงี้ย ตอนคีปเข้านะครับ อ่า สลิงไม่โดนครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอเล่นตรงกลางก็ได้นะครับ ไปก่อนเลยครับผมตรงนี้ แล้วก็ตีออกมาครับ เพื่อไล่โซนให้เพื่อนให้เพื่อนตีบ้านครับผม ซาต้าบินเข้าไปต่อครับ และเหมือนจะได้หนึ่งคนกลับมานะครับผม ส่วนผมเนี่ยตามไวโอครับ โอ้ยแต่โหนผิดทางครับผม คือจริงๆก็ต้องโหนทางขวานะครับ ผมก็ลืมไปว่าโหนเนี่ยมันออก map ไม่ได้นะครับผม <laughs> โหนซาต้าไม่สามารถโหนออก map ได้นะครับ แต่ตรงนี้จ่าย skill เข้าไปครับผม ล้วงครับเพื่อน อ่า นี่โยโร่หรือเปล่า แต่ว่าลาวิลยังยิงอยู่แบบแซบๆครับผมตรงนี้แล้วเก็บไปได้ครับ แล้วเหลือ ลาวิลกับอาญาครับผมก็ไม่น่าจะพลาดในเกมนี้นะครับ ก็ จี จี นะครับผม โอเค ก็เป็นเกมที่เราค่อนข้าง snowball มากๆเลยนะครับ ด้วยความที่มันมีอาญามาช่วยด้วยนะครับ ต้นเกมเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็ damage พอนะครับ เรามี damage จากอาญา มีซีซีจากอาญา มีเกาะด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม และอ้อยเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวเนี่ยที่ค่อนข้าง โอ พี ด้วยในตอนนี้นะครับ ต่อให้ไม่มีอาญาถ้าเกิดอยู่ในมือของคนช่ำๆเนี่ย ก็โหดได้นะครับสำหรับตัวฮีโร่สำหรับตัวฮีโร่ตัวนี้นะครับผม และตัวของอ้อยเนี่ยก็ยังนิยมในการแบนด้วยนะ บางเกมเนี่ยก็มีการแบนอ้อยนะครับ แต่ว่าบางเกมก็ไม่ได้แบนนะครับ ใครไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะแบนอ้อยกันนะครับ เพราะว่าอ้อยเป็นหนึ่งตัวที่เก่งมากๆนะครับ ใครที่อยากหาป่าเก่งๆสักหนึ่งตัวเนี่ยผมก็แนะนำเป็นอ้อยนะครับ สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ และใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม และมันก็จะช่วยให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปของช่องเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ